ในการที่จะ ตักบาตร อุทิศส่วนกุศลให้กับ ผู้ว่าโอกาสอีกโอกาสหนึ่งโอกาสสุดท้ายก็ว่าได้ได้ออกกำลังกายเป็นอย่างดียิ่งนะครับถ้าไม่มีภารกิจที่จำเป็นนะครับก็ขอเรียนเชิญ อยู่ร่วม
อยากจะไม่ได้ใส่บาตร
ในภาคเช้าก่อนนะครับเพื่อที่จะ ได้ ถวายภัตตาหารเช้าเดี๋ยวจำเป็น นะครับ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับที่ไม่มีภารกิจมีเวลาที่จะ อยู่ร่วมกับเจ้าภาพ นะครับอยู่ร่วมรับประทาน
ยักเจพันเตสังโฆ สังฆาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะประกอบกระดูก ของพ่อวอนและแม่บัวไล
วิ
พรมวันเข้าธาตุเพื่อจะให้ลูกหลานมาเคารพบูชาแต่วิญญาณของพ่อ <coughs> วอนและแม่วิวัน ตกอยู่ที่ใดไม่รับรู้ขอเทวดาฟ้าดินจงนำข่าวไปบอกให้รู้ให้มารับเอาบุญกุศลในวันนี้
วิไลวรรณ
แก่วิญญาณของพ่อ <coughs> วอนและ ใด ตกอยู่ที่ใดขอเทวดาจงนำข่าวไปบอกให้รู้ถ้าตกทุกข์ขอให้มีความสุข
ไปเล่นน้ำมา
ใครอันนั่นน่ะสองเว้ย สอง สอง เดี๋ยว
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
เอานะ เอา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  ไว้เลย เอาเอาก็ได้หรอก
กันย่างมาทุกคนกันถวายซอง
ไป ถวายก็แล้วดอก
ครับ ก็ได้ดอกที่เบ้าเนี่ยนะ เดียวกัน
นี่อันนี้เขาบูชากล้วย ของของอะไรก็ บูจักก็เชียหนึ่ง เอาหยาดน้ำเด้อ
มีน้ำก็หยาดน้ำเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยาดไปกัน เจ็บขาแล้วหยาด ตุ้มหาน้องมาหับไปพร้อมมาหับเออ เออใหญ่วันเอ้ยไล่มาหับผมเด้อ
เตภวัตวันตรายโยสุ
อยู่นี่ละใกล้ยาพ่อปู่นี่ละผมอยู่ซุ่มกินเย็น
อภิวาทนาสีลิสเนกังวุธาปจาย
ผู้ใดนะ
เป่ามาใส่เป่ามาใส่ใบเขาบอกไปว่า ลงศพเขาอะซื้อมาให้เรา
เอาเขียนมันเขียนแบบไหน
นี่พอ
แนทวิดีโอไว้หลายเนาะลำเนาะ
วิไลพรมวัน วิไล
ตอนใส่บาทเมื่อเช้า ถ่ายติดเสามวนบูดิโอ้ย
ใช่
ที่ว่าบอกกับผม